เฮือนพักจุ้มใจ กว๊านพะเยาโฮมสเตย์ เฮือนพักจุ้มใจ ตั้งอยู่บนพื้นที่อันแสนสงบ ติดกับกว๊านพะเยา โอบล้อมด้วยวิวทิวทัศน์ที่สามารถมองเห็นตัวเมืองพะเยา และกว๊านพะเยาที่สวยงามได้อย่างชัดเจน ซึมซับความสวยงาม บรรยากาศที่เงียบสงบของเมืองพะเยา และกว๊านพะเยา แหล่งรวมอารยธรรมของลุ่มน้ำอิง สามารถมองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้า ร่วมกันตักบาตรสืบสานวัฒนธรรมล้านนาตะวันออก และชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าที่กว๊านพะเยา ยามอัสดง ซึ่งเป็นภาพที่น่าประทับใจมาก เฮือนพักจุ้มใจ ติดกับกว๊านพะเยา โดยสามารถเดินเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆบริเวณนั้นได้ เช่น อนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมือง ใช้เวลาเดินทางโดยเดินเท้าจากที่พักประมาณ 15 นาที โดยใช้เส้นทางถนนเลียบชายกว๊าน ระหว่างทางสามารถเต็มอิ่มกับบรรยากาศชายกว๊าน กินลมชมวิว มองเห็นภูเขาที่สวยงามสลับซับซ้อนยาวเป็นแนว และรวมถึงสามารถมองเห็นวัดอนันโย ซึ่งตั้งอยู่อีกฟากหนึ่งของกว๊านได้ นอกจากนี้บริเวณชายกว๊านยังมีร้านรวง ร้านอาหาร สถานบันเทิงต่างๆ ไว้คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกด้วยสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก คือ วัดติโลกอาราม ใช้เวลาเดินทางโดยเดินทางเท้าจากที่พักไม่ถึง 10 นาทีโดยประมาณ มีบริการนั่งเรือพายชมทัศนียภาพในกว๊านพะเยา และมีเรือพายบริการไปยังที่ตั้งของวัดติโลกอาราม เพื่อสักการะหลวงพ่อศิลา ค่าบริการคนละ 20 บาท มีชูชีพสวมเพื่อความปลอดภัย ให้บริการระหว่างเวลาประมาณ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ซึ่งวัดติโลกอารามปัจจุบัน ในวันมาฆบูชา วิสาขบูชา และอาสาฬหบูชา จะมีพิธีเวียนเทียนกลางน้ำ มีเรือพายนับร้อยจุดเทียนสว่างไสว ไปเวียนเทียนรอบแท่นประดิษฐานหลวงพ่อศิลาในกวานพะเยา นับเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลกที่ไม่เหมือนใคร เฮือนพักจุ้มใจ ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่าน เป็นเฮือนพักแห่งการแบ่งปันความสุขในรูปแบบล้านนาที่ทันสมัย หรูหรา สะอาด สะดวกสบาย ปลอดภัยและราคาถูก ภายใต้อากาศที่บริสุทธิ์น่าพักผ่อนของห้องพัก มีทั้งเตียงเดี่ยว เตียงคู่ เครื่องปรับอากาศ เครื่องทำน้ำอุ่น ตู้เย็น โทรทัศน์ช่องจานดาวเทียม ฟรีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ภายในห้องพักมีหน้าระเบียงส่วนตัว มีเก้าอี้ให้นั่งพักผ่อน ผ่อนคลายกับทัศนียภาพของเมืองพะเยาและกว๊านพะเยา บริเวณด้านล่างของที่พัก จัดเป็นชุดโต๊ะ ชุดที่นั่ง และมุมต่างๆ เพื่อแขกผู้ที่มาเป็นหมู่คณะและครอบครัว ไว้คอยพบปะสังสรรค์ ทำกิจกรรมต่างๆ และผ่อนคลายอิริยาบถตามอัธยาศัย มีเครื่องดื่มและรถจักรยานไว้คอยบริการอีกด้วย ฟรีบริการอาหารว่างและกาแฟในมื้อเช้า สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เฮือนพักจุ้มใจ กว๊านพะเยาโฮมสเตย์ โดยคุณอำนวย และคุณสุภาพรใจกล้า โทร 054 482 659 081 026 2244 086 187 6601